เรียนรู้นาฬิกาเพื่อรู้คุณค่าของเวลาปัจจุบัน เรียนรู้กังหันเพื่อยอมรับการหมุนเวียนเปลี่ยนไป เรียนรู้ขั้นบันได เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ ไปสู่ความสำเร็จในทุกย่างก้าว เรียนรู้แสงแดดในยามเช้า เพื่อเป็นกำลังใจในตัวเองว่า ชีวิตเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ช่องธรรมะกิเลสผงะทุกท่านคะ ก่อนรับฟังคลิป อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาด คลิปธรรมะ อัปเดตในแต่ละวันนะคะ สรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ ล้วนต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาค่ะ เหมือนดอกไม้ แต่เดิมเราเคยเห็นมันเป็นต้นเล็กๆ ไม่นานก็เจริญเติบโตขึ้น แตกใบ แผ่กิ่งก้านสาขา ผลิดอกออกช่อ ให้ความสดชื่นแก่ทุกชีวิต ครั้นไม่นาน ดอกไม้ที่เคยดูสวยงามนั้น ต้องร่วงโรยไปตามกาลเวลาค่ะ สังขารร่างกายของเราก็เช่นเดียวกัน ถูกความแก่ ความเจ็บ ความตาย คลืบคลานเข้ามาในชีวิตเรา ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกอนุวินาที โดยที่ตัวเราเองสังเกตไม่ออก เมื่อเวลาผ่านไป 10 ปี 20 ปี 60 ปี จึงจะรู้สึกว่า ตัวสังขารของเรานั้น เสื่อมลงเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ต่อเนื่องค่ะ เปลี่ยนแปลงไปสู่ความเสื่อมสลาย ดังนั้นเราจึงไม่ควรประมาทในชีวิต ให้วันเวลาของชีวิตผ่านไป ด้วยการสั่งสมบุญอย่างเต็มที่ ดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้ตรัสไว้ว่า คนเหล่าใดในโลกนี้ เป็นคนตระหนี่ถี่เหนียว ดีแต่ว่าคนอื่น ทำการกีดขวางคนเหล่าอื่นผู้ให้ทานอยู่ คนเหล่านั้นย่อมเข้าถึงนรก กำเนิดสัตว์เดรัจฉาน หรือยมโลก ถ้าหากถึงความเป็นมนุษย์ ก็เกิดในสกุลคนยากคนจน ซึ่งจะหาท่อนผ้า อาหาร ความร่าเริง และความสนุกสนานได้โดยยาก คนพาลเหล่านั้น ประสงค์สิ่งใดจากผู้อื่น เขาย่อมไม่ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนา นั่นเป็นผลในภพนี้ และภพหน้า ก็ยังไป ทุกขติอีกด้วย เราเกิดมาแต่ละชาติ เราไม่ได้นำอะไรติดตัวมาเลยค่ะ มีแต่บุญและบาปเท่านั้นที่ติดตัวเรามา ใครสั่งสมบุญเอาไว้มาก บุญนั้นก็จะกลายเป็นสมบัติ รอคอยให้เรามีใช้จ่ายได้อย่างสะดวกสบาย มีรูปกายที่แข็งแรง ไม่พิกลไม่พิการ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด บางคนสั่งสมบุญเอาไว้น้อย แถมยังขัดขวางการทำความดีของคนอื่น อีกทั้งยังทำบาปอกุศลเอาไว้มาก เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ต้องยากจนแสนเข็ญ แม้จะหาเสื้อผ้าสวมใส่ก็ไม่มี ชีวิตที่เกิดมาดูเหมือนจะเกิดมารับใช้กรรมอย่างเดียว ครั้นเป็นอย่างนี้ โอกาสที่จะสั่งสมบุญก็มีน้อยลงไป เส้นทางที่จะไปสู่สวรรค์ก็หาไม่เจอ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทในการใช้ชีวิตกันนะคะ ให้เร่งทำความดี สร้างบุญสร้างกุศล ให้กับตัวเองให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไป ก่อนที่โอกาสทองของชีวิตจะผ่านเลยไป เราจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจภายหลังค่ะ ดังเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้น สมัยอดีต มีพระราชา พระนามว่าปิงคละในสุรัฐประเทศ ได้ไปเสด็จเข้าเฝ้า พระเจ้าโมริยะธรรมโศก พร้อมด้วยข้าราชบริพาร เสด็จมาถึงที่มีเปลือกตม ช่วงขณะเวลาใกล้เที่ยงวัน ซึ่งเป็นเวลาที่อากาศร้อน ขณะกำลังเดินทางเสด็จกลับ ทอดพระเนตรเห็นหนทางน่ารื่นรม ซึ่งเป็นหนทางที่เปรตเนรมิตไว้ จึงตรัสบอกนายสารถีว่า ทางนี้น่ารื่นรม ทั้งยังปลอดภัย พวกเราเดินทางนี้กันเถิด ในขณะที่เข้าไปใช้เส้นทางนั้น ทุกคนต่างสังเกตว่า แม้จะเดินทางมาไกลแล้ว ก็ยังไม่มีวี่แวว ว่าจะพบทางออกกันสักที หนทางยิ่งดูน่ากลัว เนื่องจากดินแดนที่ย่างใกล้เข้ามานั้น เป็นดินแดนของเปรต เมื่อเป็นเช่นนี้ มีบุรุษคนหนึ่งกราบทูลว่า พวกเรามาผิดทางเสียแล้วพระเจ้าค่ะ เพราะหนทางปรากฏเฉพาะข้างหน้า แต่ข้างหลังไม่มีหนทางเลย พวกเราคงเดินเข้ามายังดินแดนของพวกอมนุษย์เป็นแน่แล้วพระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์ได้ยินเสียงพิลึก น่าสะพรึงกลัว ใกล้ๆเข้ามาเรื่อยๆ พระราชาเมื่อสดับอย่างนั้น จึงให้เหล่าข้าราชบริพารเตรียมป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น ส่วนพระองค์เองก็เสด็จเข้าไปพักแรมที่ใต้ต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่ง ทอดพระเนตรเห็นขันน้ำที่มีน้ำเต็มพร้อมกับขนมหวานดูรสน่าอร่อย และยังทอดพระเนตรเห็นคนคล้ายเทวดา ประดับประดาด้วยอาภรณ์ สวยงามมาก ตรงเข้ามาหาพระองค์ แล้วกราบทูลว่า ข้าแต่มหาราช พระองค์เสด็จมาดีแล้ว พระองค์ไม่ได้เสด็จมาร้าย ขอเชิญเสวยน้ำกับขนมนี้เถิดพระเจ้าค่ะ เมื่อสดับอย่างนั้น พระราชาพร้อมทั้งข้าราชบริพาร ต่างก็พากันดื่มน้ำและรับประทานขนมจนหมดไป จากนั้นก็จึงตรัสถามว่า ท่านเป็นใคร เป็นเทพ หรือเป็นคนธรรพ์ ทำไมถึงช่วยเหลือพวกเรา อมนุษย์กลับทูลว่า ข้าแต่มหาราช ข้าพระองค์ไม่ใช่เทวดา ไม่ใช่คนธรรพ์ ข้าพระองค์เป็นเปรต ขอพระองค์ทรงทราบประวัติของข้าพระองค์เถิด เมื่อก่อน ข้าพระองค์เป็นเสนาบดีของพระองค์เอง เป็นคนใจบาป มีความตระหนี่ ชอบปริภาคพราหมณ์ทั้งหลาย ห้ามปรามมหาชนที่ทำบุญทำทานว่า ผลแห่งทานไม่มี ผลแห่งการสำรวมไม่มี อาจารย์ไม่มี สัตว์ทั้งหลายเป็นสัตว์เสมอกัน การเคารพอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูลไม่มี กำลังแห่งความเพียรไม่มี ความภาคเพียรของบุรุษจักมีที่ไหน ทานและศีลไม่ทำให้มนุษย์หมดจดได้ โลกอื่นจากโลกนี้ก็ไม่มี ทานที่บุคคลให้แล้วย่อมไม่มีผล แม้ทานอันบุคคลตั้งใจทำดีแล้วก็ไม่มีผล แล้วยังทำร้ายหมู่ชนที่กำลังให้ทานอีกด้วย ด้วยกรรมนั้นอีก6 เดือนจากนี้ไป ข้าพระองค์จะต้องตายเข้าไปสู่นรกอันเผ็ดร้อน มีแต่ความทุกข์ทรมาน นรกนั้นมีสี่เหลี่ยม สี่ประตูจำแนกออกเป็นส่วนๆ ล้อมด้วยกำแพงเหล็ก ครอบด้วยแผ่นเหล็ก ผืนนรกนั้นเป็นเหล็กแดง เปลวเพลิงลุกโชนแผ่กว้างออกไป100 โยชน์ ติดอยู่ตลอดเวลา ล่วงไปได้แสนปี ข้าพระองค์จึงได้ยินเสียงนรกนั้นว่า เพื่อนยาก พวกเราไม่อยู่ในนรกนี้เป็นแสนปีแล้ว ข้าแต่มหาราช แสนโกฏิปี เป็นกำหนดอายุของสัตว์นรก ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นคนทุศีล ติเตียนพระอริยเจ้าทั้งหลาย แม้ข้าพระองค์เองก็จะไปเสวยทุกขเวทนาอยู่ในนรกนั้นตลอดกาล นี่เป็นผลแห่งกรรมชั่วของข้าพระองค์ เพราะฉะนั้น ข้าพระองค์จึงโศกเศร้านัก ข้าแต่มหาราช ธิดาของพระองค์ ชื่ออุตรา นางทำแต่ความดี รักษาศีลอยู่เป็นนิจ และถือศีลแปดทุกวันพระ ยินดีในการให้ทาน ให้ทานด้วยความประณีต เป็นสะใภ้อยู่ในตระกูลอื่น เป็นอุบาสิกาของพระสักกยมุนี สัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงสิริ นางอุตราเป็นภิกษุ ผู้สมบูรณ์ด้วยศีล เข้าไปบิณฑบาตในบ้าน จึงถวายน้ำขันหนึ่ง มีขนมมีรสหวานแสนอร่อย แล้วอุทิศส่วนกุศล ให้กับข้าพเจ้า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอผลแห่งทานที่ดิฉันได้ถวายนี้ จงพลันสำเร็จแก่บิดาของข้าพเจ้าที่ตายไปแล้วด้วยเถิด ในทันใดนั้น ผลแห่งการถวายทานของนางนั้น ก็ได้บังเกิดมีแก่ข้าพระองค์ ทำให้ข้าพระองค์ได้เสวยสุข ประดุจท้าวเวสสุวรรณ แต่จะเสวยทิพยสมบัตินี้ได้ไม่นาน ขอพระองค์ พร้อมทั้งพระโอรส พระอัครมเหสี จงถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะเถิด ชนทั้งหลายย่อมบรรลุด้วยมรรคแปด อันประกอบด้วยองค์แปดใด ขอพระองค์จงถึงพระธรรมนั้นเป็นสรณะเถิด พระอริยบุคคล ผู้ปฏิบัติอยู่มรรคสี่จำพวก และผู้ตั้งอยู่ในผลสี่จำพวกเหล่านี้ เป็นพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติซื่อตรง ประกอบด้วยปัญญาและศีล ขอพระองค์พร้อมทั้งพระโอรส และพระอัครมเหสี จนถึงพระสงฆ์นั้นเป็นสรณะเถิด ขอพระองค์ทรงงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ทรงยินดีด้วยพระมเหสีของพระองค์ ไม่ตรัสเท็จ ไม่ทรงดื่มน้ำมึนเมาเถิด พระราชาทรงสดับเช่นนั้น ทรงสลดสังเวชพระทัย จึงตรัสกับเป็ดตนนั้นว่า ดูก่อน ท่านเสนาบดี ท่านเป็นผู้ปรารถนาความเจริญแก่เรา ปรารถนาประโยชน์ เกื้อกูลแก่เรา เราจักทำตามคำของท่าน ท่านเป็นอาจารย์ของเรา เราจักถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ อันยอดเยี่ยมกว่าเทวดา และมนุษย์ว่าเป็นสรณะ เราจะงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ จะยินดีด้วยภรรยาของตน จะไม่พูดเท็จ จะไม่ดื่มน้ำเมา เราจะคลายความเห็นอันชั่วช้า เหมือนโปรยแกลบ ลงไปในลมอันแรง เหมือนทิ้งหญ้าและใบไม้ ลอยไปในน้ำ มีกระแสอันเชี่ยว ฉะนั้น จักเป็นผู้มั่นคงในพระรัตนตรัยไม่เสื่อมคลาย เมื่อเปรตกราบทูลพระเจ้าปิงคละเรียบร้อยแล้ว ชี้ทางออกจากป่าใหญ่ ให้ทุกท่านเดินทางกลับเมืองโดยสวัสดิภาพ จากนั้นก็อันตรธานหายไป เมื่อเสด็จกลับถึงพระนคร ได้ทรงนึกทบทวน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาทั้งหมด แล้วตั้งมั่นพระทัยในการงดเว้นจากความเห็นผิด ทรงสมทานศีลห้า อีกทั้งยังทรงแนะนำให้ประสบนิกรดำรงอยู่ในศีลห้า เมื่อละโลกไปแล้ว พาไปบังเกิดในสวรรค์กันมากมาย ทุกท่านคะ จากเรื่องนี้เราจะเห็นได้ว่า การทำบาปอกุศลบนโลกมนุษย์นี้ แม้เพียงไม่กี่ปี แต่วิบากกรรมนั้นเป็นผลอันเผ็ดร้อน มันยาวนานเป็นแสนล้านปี สิ่งใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นบุญหรือบาป ที่ได้ทำเอาไว้ ในช่วงที่เราได้เป็นมนุษย์นี้ ย่อมตามไปส่งผล ไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว ผลของบาปนั้น เผ็ดร้อนแสนทรมานยิ่งนัก กว่าจะทราบว่าได้ทำบาปอกุศล ซึ่งเป็นโทษมหันต์ กว่าจะไปรับใช้กรรมในนรก แล้วได้กลับมาเกิดมาเป็นมนุษย์นั้น มาเริ่มต้นสร้างบุญกันใหม่ ก็ต้องรอไปอีกยาวนาน จงอย่าเป็นอย่างนั้นกันเลย เพราะชีวิตของเราเกิดมาสั่งสมบุญสร้างกุศล และฝึกฝนอบรมตัวเองในการทำความดียิ่งยิ่งขึ้นไป ดังนั้นวันเวลาที่เหลืออยู่นี้ ให้เราตักตวงบุญให้เต็มที่ เร่งสร้างบุญสร้างกุศล เพื่อเป็นเสบียงติดตามเราไปในสัมปรายภพ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านหมั่นสั่งสมบุญ ด้วยการทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา เพราะบุญเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของทุกชีวิต อนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะ